มาถึงรางวัลผู้มีสื่อการเรียนและก็ผู้ทำคุณประโยชน์ค่ะ
ทุกท่านล้วนแต่เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการทำคุณประโยชน์แก่มหาวิทยาลัยและแก่สังคม ตลอดจนให้การสนับสนุนและสร้างชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัย ทั้งในฐานะศิษย์เก่าและในฐานะบุคลากรที่ทรงคุณค่า ซึ่ง
สาขาวิชาการโรงแรมคณะศิลปศาสตร์ จึงจัดการแข่งขันทักษะการผสมเครื่องดื่มบาร์เทนเดอร์ พระนคร Flair Bartender Competition สองพันสิบแปด ขึ้นในวันนี้ เพื่อให้นักศึกษาได้นำความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดี กล่าวเปิดการแข่งขันทักษะการผสมเครื่องดื่มบาร์เทนเดอร์ พระนคร Flair Bartender Competition สองพันสิบแปด และขอโปรดให้ข้อคิดอันเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านคณะกรรมการตัดสิน ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ และนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการทุกท่าน วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันทักษะการผสมเครื่องดื่มบาร์เทนเดอร์ พระนคร Flair Bartender Competition สอง ศูนย์หนึ่งแปด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิดการแข่งขันทักษะการผสมเครื่องดื่มบาร์เทนเดอร์พระนคร Flair Bartender Competition สองศูนย์หนึ่งแปด และขอให้การแข่งขันดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอเปิดโครงการณบัดนี้ค่ะ
เพเลยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับการเปิดงานพระนคร Flair Bartender Competition สองพันสิบแปด มีความตื่นเต้น นะฮะโอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะฮะขอบพระคุณท่านคณาจารย์ทุกๆท่านนะคะขออนุญาต
เพราะว่าเราต้องเสิร์ฟเครื่องดื่มที่ได้อุณหภูมินะครับ เย็นจริงๆ แล้วอุณหภูมิที่เหมาะสมคือลบสี่ครับ แต่ถ้าเกิดอุณหภูมิของเขาเรียกครับคอนเทนเนอร์หรือว่าภาชนะนะครับผมหรือว่า flair bartending นะครับก็คือการโชว์นะครับผมเป็น performance ครับ โอ้ใน store นะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ working flair one bottle one ten มาแล้วครับ โอเคครับมาแล้วครับมีการเร่งจังหวะครับเมื่อกี้spin ตัดครับโอ้สวยครับ โอ้โหมาแล้วครับ โอ้ใจเย็นๆ ใช้ขวดฟิลันเดียโอ้โหสุดยอดครับใหญ่กว่าแขนอีกนะฮะตอนนี้นะครับมาแล้วครับเคียวบางแล้วฮะ Exhibition Flair แล้วนะครับ one bottle one tin ครับ ลีลานะครับแหมเข้ากับจังหวะเพลงโอ้สวยครับ โอเคครับแหมผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ three minutes left เป็นเป็นทะเลลึกนะครับผมแหมแล้วก็เล่นคำนะครับจากจาก citrus นะครับที่ที่หมายถึงผลไม้ประเภทที่ที่เป็นเกล็ดฉ่ำน้ำนะครับเป็น sea ที่แปลว่าทะเลแล้วก็ใช้คำว่า trust นะครับ T R U S นะครับ
จะจัดเป็นโซนปลาทะเลหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้ว move เอาลูกแตงออกไปอยู่มุมใดมุมหนึ่ง ให้มันสวยสดงดงามจะเพิ่มความสนใจมากกว่า มีเหล้า
ท่านคณะกรรมการตัดสินการแข่งขัน ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษาจากทุกสถาบันที่เข้าร่วมการแข่งขัน และก็ผู้ร่วมงานทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลพระนคร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานครบรอบ สิบสาม ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขัน ขอบคุณนะคะ นักเรียนแล้วก็อาจารย์จากทุกสถาบันการศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณสาขาวิชาการท่องเที่ยวของคณะศิลปศาสตร์ที่เป็นผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ
สะพานไม้ที่ยาวสุดในประเทศไทยก็คืออยู่ที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ชื่อสะพานไม้อุทุมพรอนุสรณ์นะครับ
อ่านโจทย์ให้แตกนะฮะ
ผู้เข้าร่วมการแข่งขันสามารถอ่านคำถามได้และเดี๋ยวพิธีกรจะช่วยอ่านอยู่ด้านข้าง
ใช่ จับเวลาแล้วฮะ
คำตอบนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลเรานี่เองนะฮะคลองแสนแสบโอเคแสบเลยไหมฮะ
อ่านะฮะนี่คือรางวัลชมเชยนะครับสามพันบาทด้วยกันนะครับ
รางวัลสามพันบาท และช่อดอกไม้นะคะ
ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านคณะกรรมการตัดสินการประกวดบนเวทีด้วยนะครับ ขออนุญาต มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็น
ครับออกแบบผลิตภัณฑ์จากเศษวัสดุนะครับ
เพื่อการส่งเสริมในการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็เป็นการนำเศษวัสดุที่พบเห็นทั่วไปนำมาให้เกิดประโยชน์ได้สูงที่สุดนะคะ และนี่ก็คือ
ครับ ต้องบอกว่านะครับ